สวัสดีค่ะ เราชื่อธัญญานะ เราเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งกระเพาะอาหารคือภัยเงียบที่ที่มันมากับทุกคนค่ะ ภัยเงียบที่เราไม่รู้ตัวเลย ขอบคุณสำหรับคำถามพี่คนนี้นะคะ พี่คนนี้ถามว่า เออไม่ใช่ถามดีว่าเล่าอาการก่อนจะรู้ตัวได้ไหมคะ อาการก่อนจะรู้ตัวเหรอคะ เออมันสะสมมานานค่ะ เราเป็นโรคกระเพาะอาหารเรื้อรังมาตั้งแต่เรามาอยู่ประเทศนอร์เวย์ปีแรก เราอยู่นอร์เวย์ปีนี้ปีที่เจ็ดแล้วค่ะ พอมาปีแรกเรามาด้วยเอ่อตั้งครรภ์เรามีน้อง แล้วความเครียดมันสะสมตั้งแต่ตอนนั้นเมื่อเจ็ดปีที่แล้วค่ะ แต่ตอนนั้นน่าน่าจะยังไม่เกิดโรค มันอาจจะเป็นการที่ว่าเราสะสมความเครียดมาจากกระเพาะของเรานะคะ ก็คือว่าเราน่ะเลี้ยงลูกคนเดียว คลอดลูกคนเดียว ฮอร์โมนก็ตก มิหนำซ้ำเราต้องไปเรียนภาษาและเรียนหนักมากค่ะ ความเครียดมันก็เลยสะสมลงไปอยู่ที่กระเพาะอาหารของเรา เครียดลงกระเพาะว่าง่ายๆเนาะ ภาษาคนไทยบ้านเรา พอหลังจากนั้นเราก็ทานข้าวไม่เป็นเวลาค่ะ เราทำ ไอ เอฟ เราออกกำลังกายเยอะมาก เราไม่กินแป้ง เราไม่กินแป้งเลยค่ะ เรากินแต่แบบอาหารคลีนแบบนี้มันก็เป็นอันตราย และจุดหนึ่งคือเราชอบกินน้ำ Apple Cider ค่ะ Apple Cider เราจะกินก่อนนอนก็คือสองช้อนโต๊ะ เราไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหม แต่ว่าพอหลังจากที่เราเริ่มกิน Apple Cider มา มันก็มีอาการแสบท้องค่ะ แสบท้องเมื่อสองปีที่แล้วก็คือจะแสบท้องมาก เพราะเริ่มทำ ไอ เอฟ หนักมาก เอ่อ พอหลังจากนั้นสองปีต่อมาก็ไปหาคุณหมอ ก็ได้ยาโรคกระเพาะอาหารมากินเรื่อยๆค่ะ มากินเรื่อยๆมันก็ดีขึ้นเนาะสองปีแรก แต่เมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมา ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ เรารู้สึกปวดท้องมาก เรอเปรี้ยวมากขึ้น นอนกลางคืนน้ำลายก็จะน้ำลายก็จะระเหย เหมือนน้ำลายยืดนะคะ เราไม่เคยเป็นนะ แต่ว่าเรามาเป็นช่วงหนึ่ง แล้วตอนตีหนึ่งตีสองเนี่ยต้องลุกขึ้นมาแบบอ้วก เพราะว่าน้ำลายมันเต็มแล้ว เราต้องไปบ้วนทิ้งหรือล้วงคออ้วกออกถึงจะนอนได้ ตอนเช้าๆก็จะอ้วกอีกค่ะ อ้วกทุกวันติดต่อกันประมาณสองอาทิตย์ อ้วกแบบเขาเรียกว่าน้ำย่อยในกระเพาะอาหารนะคะ มันจะอ้วกแบบเขียวเหลืองผสมกันแล้วขมมาก ขมปี๋เลยอะไรประมาณเนี้ย กินก็อ้วก กินก็จุก เกิดด้วยความที่ว่า เอ๊ะ สงสัยตัวเองแล้วว่าเป็นอะไร ก็เลยตัดสินใจไปหาคุณหมอค่ะ คุณหมอก็ถามอาการ เราก็บอกไป แล้วคุณหมอบอกว่า เออ โอเค ฉันจะจัดยาชุดใหม่ให้เธอ ก็เลยบอกว่าคุณหมอยาชุดเก่าไม่เอาแล้วนะ เพราะว่ากินไม่หายค่ะ แต่ก่อนกินหกชั่วโมงหายนะคะ ไม่เจ็บไม่ปวด พอมาพักหลังๆอ่ะ สิบนาทีก็ปวดขึ้นอีกแล้ว คุณหมอก็เลยบอกว่าโอเค งั้นให้เธอไปเจาะเลือดนะ เดี๋ยวค่อยดูว่าเธอเป็นอะไรกันแน่ ต่อ อี พี สองนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อนะ ขอบคุณค่ะ